สวัสดีค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะคะ เพราะว่า เจ้าของร้านไม่สบายนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากๆแล้วค่ะ ก็เลย กลับมาถ่ายคลิปเหมือนเดิมนะคะ ก็ มาพูดมาคุยกันตามภาษาร้านขายของชำเหมือนเดิมค่ะ ตั้งแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปมานะคะ ก็ นั่งดูข่าวค่ะเพื่อนๆ นั่งดูข่าว แก๊งมิจฉาชีพนะคะที่ หลอกลวงต้มตุ๋นเพื่อนๆร้านค้าขายของชำนะคะ โอ้ย เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ บางคนก็ โดนดูดเงินไป 2.5 ล้านก็มีนะคะ อยู่ ต่างจังหวัดนะคะ น่าจะเป็นภาคใต้ ถ้าน่าจะจำได้คน ที่ลงข่าวไปนะคะ 2.5 ล้านนะคะ จังหวัด ทางภาคใต้นะคะ โอ้ย สงสารจัง ไปเชื่อเขายังไงเนาะค่ะ ที่จริงนะคะเพื่อนๆ เรา ได้รับสายนี่เรา ต้อง มีสตินะคะ มีสติให้มากๆด้วยค่ะเพื่อนๆ คือยังไงอะ อย่างน้อยเรา อย่าอยู่ตามลำพังค่ะ พอได้รับสายโทรศัพท์แล้วก็ พูดคุยกับ คนข้างๆนะคะ กับ พ่อแม่หรือว่ากับแฟนกับสามีเราก่อนค่ะ อย่าเพิ่งไปทำ ตามที่เขาบอกอะค่ะ เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำอย่าเลยนะคะ เพื่อนๆ โอ้ย โดนกันหลายคนมากๆเลยนะคะ พฤติกรรมแบบที่เขาบอกโจรทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เราต้องมีสตินะคะ วางหูเลยค่ะ อย่าไปคุยกับมันนะคะ ถ้าเราคิดว่าเราทำถูกต้องแล้วนะคะ อย่าไปหลงเชื่อนะคะ แถวบ้านเราก็เจอกัน หลายรายค่ะ <coughs> ดูดเงินไป หมดเลยค่ะ เหลืออยู่0 บาท ระงับบัญชีไม่ทันนะคะเพื่อนๆ เพราะเร็วมากค่ะ แล้วก็ ไม่ได้คืนด้วยนะคะ หมดหวังค่ะ เราต้องปรึกษาพ่อแม่พี่น้องเรานะคะ อย่าทำ ตามสิ่งที่เขาบอกนะคะ ห้ามอยู่คนเดียวค่ะ ห้าม ส่วนมากมิจฉาชีพเขาจะ บอกว่าอย่าให้เราไปบอกใคร นะคะ เขาจะให้เราทำตามเขาสองคน เม้น เข้าไปเป็นเพื่อนในไลน์คุยกันแชทกันสองคนโอ้ย มันไม่ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> มันต้องบอกนะคะ ต้องบอกเพราะว่าเราทำธุรกรรมเกี่ยวกับเงินนี่มันแปลกๆนะคะ ถ้าเรา <coughs> สงสัยเรา หยุดพูดเลยค่ะ หยุดคุยเลย นะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะไปติดต่อสรรพากรเองเลย พูดอย่างนี้ตัดสายไปเลยค่ะ เห็นในข่าวแล้วก็อดสงสารไม่ได้นะคะ ทุกวันนี้ยิ่งหาเงินยากลำบากยิ่งมาโดนอีก ของร้านเราก็ <coughs> เกือบโดนไปแล้วนะคะ พอดีมีสติก่อนนะคะ ก็รีบโทรไป สรรพากรนะคะ เขาก็บอกว่าเรายังไม่ได้เสียภาษีนะคะ ให้เข้าไปแอดไลน์แล้วก็ ไป ยืนยันนะคะ ว่าเราเสียแล้ว โอ้ยมีที่ไหน แล้วก็โทรมาตอน 5:30ด้วยนะคะ เพื่อนๆสรรพากรหาอะไรจะโทรมาตอน 5:30ไม่เนียนนะคะเผอิญเราเจอไม่เนียนนะคะ บางคนเขาเจอเนียนค่ะ เขาก็เลยเชื่อ คุณต้องปรึกษาพี่ๆน้องๆ หรือว่าร้านค้าใกล้ๆคุณนะคะ ใกล้ๆเพื่อนบ้านคุณนะคะ ที่คุณ รู้จักนะคะ อย่าไปทำตาม เขาเรียกอะไรอะ ทำคนเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะ มันพลาดแล้วมันก็จะเจ็บค่ะเพื่อนๆเสียดายตังค์นะคะ เก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิต <laughs> วันนี้นะคะเราก็จัดของเตรียมรูดบัตรนะคะ ก็อีกวันเดียวนะคะ เดือนนี้ก็มี30วัน อีกวันเดียว วันพฤหัสก็ได้รูดแล้วค่ะ ช่วงนี้ข้าวสารก็เงียบแล้วค่ะ เพราะว่า คนลงเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็จะเริ่มมีข้าวกันกินแล้วนะคะ ก็จะเริ่มเงียบๆละ เงียบมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้ ค่ะ คลิปนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ ยังคอยติดตามช่องเอาที่สบายใจนะคะ ก็คงคิดว่าหายไปไหนหลายวันนะคะ เพราะว่า เจ้าของร้านไม่ค่อยสบายนะคะ วันนี้ก็ อัด กลับมาถ่ายคลิปเหมือนเดิมแล้วนะคะค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามคลิปนะคะ แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ไว้เจอ กันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า